สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ แอดไม่ได้หายไปไหนนะครับ แอดพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยว ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งกลับมาได้สัปดาห์หนึ่ง ก็ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับ ก็ หายไปหลายวันนะครับ ก็วันนี้มารีวิวรถไถคูโบต้านั่งขับนะครับ รุ่น KRT 140 นะครับ รถไถใช้ใน ครอบครัวนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบมีดหน้าผานหลัง แล้วก็ล้อเหล็กกันจมนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเอาไป ใช้งานทำไร่ทำสวนได้เลยครับ เอาไปสูบน้ำเข้าที่นาก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ รถคันนี้มีทะเบียนนะครับผม ทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ปีน่าจะปี 52 หรือ 51 นี่นะครับ เดี๋ยวแอดไปดูอีกทีนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ ทักมาได้ครับ แอดตั้งราคาไว้อยู่ที่ 79,000 บาท ครับ รถพร้อมทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ใบมีดหน้าผานหลังล้อเหล็กกันจมนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น พ่วงลากก็ได้นะครับ อันนี้เราค่อยคุยราคากัน แอดสั่งพ่วงลากมาจากโรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ ยางหน้าซ้ายก็ให้อยู่ประมาณ 60-70% นะครับ เขาใส่ ยางลายดอกมานะครับผม กระทะเป็นกระทะประกบนะครับ สลับออกมาด้านนอกนะครับ รถคันนี้ ใส่ไดชาร์จของ รถไถคูโบต้ารุ่น L เลยนะครับผม พูดง่ายคือเอาไปต่อ ฟังเพลงได้เลยครับ น่าจะเป็นได 40 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ไดเดนโซ่ครับ จริงๆตัวสตาร์เตอร์มันมี generator ในตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อไดเพิ่ม แต่นี้เขาอาจจะ ทำ อยากจะใช้ไฟเยอะๆว่างั้นครับ อันนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจอยู่ครับ แอด เปลี่ยนท่อให้ใหม่นะครับ เป็นท่อ แต่ก่อนมันเขาทำท่อขึ้นมาด้านบนนะครับ มันไม่ค่อยสวย แล้วก็มันมีท่อมีแตก แอดก็เลยเปลี่ยนท่อให้ใหม่ ครับ ยางหลังซ้ายให้อยู่ประมาณ 70% นะครับผม ดอกยางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นยางซูเปอร์สโตนนะครับ มาพร้อมผาน 3นะครับ เป็นผาน heavy ครับ รุ่นหนัก เป็นผานรุ่นหนัก ตะขอลากมามีมาครบนะครับ PTO ด้านหลังก็แห้งๆประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับผม ยางหลังขวาก็ให้อยู่ประมาณ 70% ครับ เครื่องก็แห้งๆนะครับผม เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองตัวนี้นะครับ เป็นการแถมครับ พวงมาลัยก็ถือว่าเขาก็รักษาดีอยู่นะครับ พวงมาลัยเขา เรียกว่าไงนะ ใช้ ยางหุ้มมาครับ ก็ยังแน่นนะครับ แล้วก็ แป้นเหยียบเนี่ยเขาเอาผ้ามารองไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม อันนี้สตาร์ทกุญแจนะครับ แต่เดี๋ยวขอยกวาล์วหน่อยเพราะว่าไม่ได้ชาร์จแบตมาหลายวันนะครับ เพิ่งมารีวิวให้ฟัง ขับมือเดียวครับ มือเดียว เดี๋ยวไปเร็วกว่านี้ ไม่หอนนะครับ วิ่งเร็ว จริงๆจะพามาดูไอตัวพ่วงลากนะครับ คือแอดสั่งพ่วงลากมาจากโรงงานนะครับ ก็มีมาหลายชุด เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ถ้าเกิดไม่เอาผานนะครับ ไม่เอาผานก็ ตัดผานออกตีราคาแอดตีราคาผานให้สูงนะให้ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นตัวพ่วงลากครับพ่วงลากแอดสั่งมาสำหรับพวก KRT หรือว่ารุ่น B โดยเฉพาะนะครับ จะเป็น เป็นเหล็ก 4 นิ้วนะครับ เป็นโครงสร้างเป็นเหล็กกล่อง 4 นิ้ว แล้วก็ดุมล้อเป็นดุมรถกระบะอีซูซุนะครับ อันนี้ยางปี 2020 ถอดมาจากรถกระบะที่ร้านแอดเองครับ ตัวพ่วงนะครับ ยาว 2 เมตร 50นะครับ กว้างจำไม่ได้ น่าจะเมตร 70นะครับ นี่มีสัญลักษณ์พ่วงนะครับ พูดง่ายๆคือพร้อมใช้งานเลยสำหรับตัวพ่วงนะครับ สั่งมาทำสีสะท้อนแสงนะแล้วเป็นโลโก้ของทางร้านแอดเองครับ ถ้าซื้อติดรถเอาราคาทุนครับ 15,000นะครับ 15,000 บาท สามารถเคลื่อนย้ายด้วยตัวเองได้นะครับ มีขาตั้งมาให้นะ นี่เคลื่อนย้ายยังไงเนี่ยยกนะครับ ยกเนี่ยแอดยกคนเดียวเลยครับ ลากได้มีสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ แล้วมีคำว่ารถพ่วงนะครับ เหมาะนะครับ เหมาะกับ KRT เดี๋ยวลากไปใกล้ๆดู เพราะว่า KRT เขามีแต่ขอลากมาให้อยู่แล้วนี่เห็นไหมเหมาะไหมพูดง่ายคือเอาไปใช้งานอเนกประสงค์ครับ ตามท้องไร่ท้องนานะ ลาก ขนฟงขนฟางขนปุ๋ยครับ ไม่เอาผานก็ได้นะครับ แอดก็จะตัดให้ในราคา 7,000 บาทนะครับ ตัวผานให้ราคาแพงอยู่ ก็จะเอาพ่วงก็ได้ครับ ยินดีไปส่งให้นะครับ เอารถหกล้อรถบรรทุกที่ร้านแอดไปส่งให้ ก็ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ รถพร้อมทะเบียนครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นอยู่ 79,000เนาะแล้วก็อยากได้พ่วงเนี่ย สั่งมาให้มีร้านแอดร้านเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นโลโก้ของร้านแอดนะครับ สั่งโรงงานเขาผลิตมาครับร้านมณีแทรกเตอร์นะครับป่าติ้วยโสธรครับ ไม่มีที่อื่นนะครับผม คงทนถาวรครับ ตัวออกแบบมาสำหรับบรรทุกครับ ลอง test แล้วบรรทุกได้มากกว่า 600 กิโลนะครับ ตัวพ่วงเนี่ยครับ ก็ใครจะซื้อเอาไปพ่วงขนของลงไร่ลงนาก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามช่องอยู่นะครับ ผมอาจจะหายไปหลายวันเนาะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ